ยาเพียแคม ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่สองเทอมสามซึ่งตอนนี้เราแข่งขันผ่านไปแล้วหกโรงเรียน โดยโรงเรียนที่นั่งเหนียวแน่นบนบัลลังก์อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองกับคะแนนที่ทำไว้สูงถึง เก้าจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน และบนบัลลังก์อันดับที่สองนั่นคือโรงเรียนจันทองเอี่ยมจังหวัดนนทบุรีกับคะแนนที่ทำไว้ แปดจุดแปดห้า คะแนน และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลจากกรุงเทพมหานครครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลจากกรุงเทพมหานคร กับบทเพลงรักเธอทุกพศค่ะ
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยัง รักเธอ เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปรเปลี่ยนตาม ความรักฉันมัน เจอกันไม่ว่าปีไหน พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างามอ้อมกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิด ฉันรักเธอ รักเธอสุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังร ยังนอยังงอ ฝัน ไฟ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไปช่างพศ นั้นเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตาม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
มาลูกมา
แหมลูกจบสวยงามมาก
อ่า เรียบร้อยแล้ว
อ้าวสวยงาม
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติพรประสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อลูกหยี อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนจารุวัฒนานุกูลค่ะ
ค่ะ น้องลูกหยีค่ะ มาครั้งแรกนี่รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ
แต่ที่สำคัญค่ะ
เออ
น่ารักมากๆ
ค่ะ
ครอบครัว เป็นกำลังเสริมอย่างดีคุณแม่ ตัดชุดให้ลูกสาวเองนะ คือตัดให้หนูคนเดียวไหมคะ แล้วแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แดนเซอร์ก็ตัดด้วยค่ะ
เอา
ทุกอย่างคุณแม่ออกแบบตัดให้หมดเลย
ก็ช่วยเยอะนี่ก็ช่วยเยอะแล้วนี่หลายอย่างเลยถามแม่ดีกว่า
อ๋อถ้าแม่จะน่าจะเข้าใจเลย
เออคุณแม่อยู่ไหนคะ เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรบ้างช่วยอะไรบ้างคะเนี่ย
ช่วยด้านเอ่อตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็มีดูแลเรื่องชุดแดนเซอร์ด้วยค่ะ
ให้ฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย
เพื่อน้องๆเพื่อเพื่อนักเรียนเพื่อเพื่อน้องๆทุกคนเลยค่ะ
ดีใจจังเลยเนี่ยร่วมมือร่วมใจดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ฝนค่ะ วันนี้น้องๆทำเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถือว่า เป็นความอีกหนึ่งความสามารถของเด็กประถมนะคะโหทำได้ขนาดนี้แล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ยากอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าการการร้องของน้อง มันยังจะเป็นเหมือนเป็นการท่องอยู่นะคะแต่ว่าไม่ผิดนะถ้าถ้าเกิดว่านี่จะเป็นพื้นฐาน ในการที่จะฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มันมีขึ้นจมูกนะพี่ฝนคิดว่าอาจจะยังไปไม่ถึงนะ พอซอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นจมูกแล้วก็เปิดปากเลยค่ะ การร้องเพลงลูกทุ่งไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าปากจะไม่สวย คืออ้าปากให้มันชัดเจนพอเราอ้าปากชัดเจนแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเสียงมันจะออกมาเต็มแต่ถ้าเราอ้าปากไม่ชัดเสียงมันก็จะออกมาแค่นี้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมขอให้ฝึกฝนต่อไปนะคะพี่ฝนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาในส่วนของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
เรื่องการแสดงนะครับก็มาที่หน้าชอบสีรองพื้นมากเลยรองพื้นได้ดีทีเดียวเลยนะครับเสื้อผ้าคุณแม่ก็ออกแบบดีลักษณะเป็นลูกทุ่งแบบสมัยก่อนดูแล้วนึกถึงวงเพลินพรมแดนนะครับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญอย่างนี้นะครับเป็นสไตล์ดีนะครับแต่ที่ชอบที่สุดคือชุดน้องลูกหยีนะครับเก๋ทันสมัยแล้วก็ใช้ได้ตลอดกาลดูน่ารักนะครับเป็นชุดเจ้าสาวที่เออเดี๋ยวจะจำแบบไว้ให้ลูกลูกชายเวลาไปขอลูกสาวแต่งงานนะอันนี้ชอบมากเลยคือดีไซน์ดีนะครับคราวนี้ก็มาในส่วนของการเต้นนะครับการเต้นก็คือจริงๆมีทักษะใช้ได้นะครับแต่ว่าโดยท่าทางการออกแบบเนี่ยมีลักษณะเป็น lead มือไปนิดนึงใช้มือค่อนข้างลักษณะเอา lead มือมาใช้เยอะหน่อยแล้วก็ แปล pattern น้อยไปเพลงนี้น่าจะมีการแปล pattern ค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็แขนเท้ายังไม่สุดนะครับยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ยังยังยังเกร็งๆอยู่ยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับแต่โดยรวมคือจริงๆแล้วมีทักษะใช้ได้เลยแหละมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับโรงเรียนนี้ก็มีอนาคตอีกหนึ่งโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราต้องการแค่สองโรงเรียนที่จะเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอมที่สามปีที่สองนะครับตอนนี้ทั้งสองบัลลังก์นะครับนั่งกันมาแล้วถึงสองสัปดาห์ด้วยกัน แต่ว่าบัลลังก์ที่หนึ่งผมว่าคะแนนเขาทำไว้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ นั้นสบายๆส่วนบัลลังก์ที่สองนั้นคงยังต้องลุ้นอยู่นะครับอ่ะเรามาฟังผลคะแนนกันเลยดีกว่านะครับโรงเรียนจารุวัฒนานุกูลจากกรุงเทพ ทำคะแนนไปได้ แปด จุด ศูนย์ครับไม่ผ่านนะครับ สองบัลลังก์ยังเหมือนเดิมนะครับ
อ่า ไม่ผ่านลูก
อยากจะขอบคุณคณะคุณครูและผู้ปกครองที่ช่วยฝึกสอนหนูมาค่ะ
ถือว่าน้องๆ เนี่ยมีความสามารถนะคะ ถึงได้เข้ามาตรงจุดนี้ค่ะค่ะ วันนี้ค่ะ โรงเรียนจารุวัฒนานุกูลจากกรุงเทพมหานครนะคะ รับทุนการศึกษาจากมาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ จักรยาน แอล เอ แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลตนะคะ หนึ่งหมื่น บาทไปเลย แล้วกลับมาใหม่นะคะ
ก็ไม่ต้องเสียใจลูกไว้โอกาสหน้าพอสอนหน้าเราอาจจะได้กลับมาที่ชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกโรงเรียนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าบัลลังก์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ